กำลังจะพาเพื่อนๆนะครับขับรถนะครับ ชม ตัวอำเภอแม่สายนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สี่แยกไฟแดงนะครับ ที่จะเข้าไปยังตัวอำเภอแม่สายนะครับตรงไปก็ จะขึ้นไปทาง ดอยช้างมูบนะครับแล้วก็ไปทางดอยตุงนะครับ ถ้าไปทางซ้ายเนี่ยจะเข้าไปตัว จังหวัดเชียงรายนะครับขวาก็จะเข้าไป ทางตัว อำเภอแม่สายนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับขับรถนะครับ เข้าไปชมตัวอำเภอแม่สายนะครับว่า ถนน ถนนหนทางนะครับ อาคารบ้านเรือนนะครับผู้คนเขา ทำอะไรกันบ้างนะครับในตอนค่ำๆอย่างนี้นะครับ ติดไฟแดงครับ ห้าสิบกว่าวิ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นปั๊มน้ำมันปตทนะครับ ขวามือนี่ก็จะเป็นโรงแรมเบิร์ดนะครับเป็นโรงแรม ตอนนี้ด่าน ไทยกับพม่าท่าขี้เหล็กก็ยังปิดอยู่นะครับเพราะ เป็นปัญหาเรื่องโรคระบาดนะครับ ค่อยขับช้าๆไปครับชมเมืองแม่สายตอน เวลาประมาณสัก ห้าโมงครึ่งนะครับตอนนี้ ห้าโมงเย็นครับ ห้าโมงจะครึ่งแล้วครับ โอเคไปกันครับไปแบบช้าๆนะครับ ขวาเข้ามานี่ครับขวาก็จะไป ตัวอำเภอแม่สายนะครับ อันนี้ก็คือถนนหนทางของเขานะครับอยู่ในตัวอำเภอจะเป็นถนนสี่เลนนะครับ ไปสองเลนกลับสองเลนนะครับ ถนนก็โล่งดีครับ ตอนค่ำๆแบบนี้นะครับ แล้วก็จะขับรถไปถึง ตรงด่านนะครับแล้วก็จะยูเทิร์นกลับรถ นะครับ กลับเข้าตัวเมืองเชียงรายนะครับ ตรง ไฟรายทางนี้ก็เขาก็ทำสวยนะครับ เป็นแบบฉบับของจังหวัดเชียงรายนั่นแหละครับ ไฟเกาะกลางนะครับ นี่นะครับ ข้างหน้าเราก็จะเป็น ที่ว่าการอำเภอนะครับ อำเภอแม่สายแล้วก็ สมัยก่อนตอนที่ไม่มีโรคระบาดแล้วก็จะมาทำบัตรผ่านแดนตรงนี้ครับ ที่จะข้ามไปทางพม่านะครับไปทางตลาดท่าขี้เหล็กนะครับก็คือตรงซ้ายมือนี่ครับตรงที่ว่าการอำเภอ ที่ออกบัตรออกหนังสือเดินทางนะครับ <coughs> แล้วก็ตรง ฝั่งซ้ายมือแล้วนี่ก็จะเป็นด่าน ตรวจคนเข้าเมืองนะครับ นะครับ MR.DRIVER ครับตอนนี้อยู่ที่อำเภอแม่สายนะครับ กำลังพาเพื่อนๆนะครับขับรถนะครับชม เมืองแม่สาย เวลาค่ำๆนะครับ นี่ครับข้างหน้าก็จะเป็นโรงแรมนะครับ สองข้างทางก็เริ่มมีการตั้ง ร้านค้านะครับ ตั้ง แผงลอยนะครับโต้รุ่งนะครับ เข้าไปนี่ก็วัด พางวัดเวียงพางนะครับ ข้างหน้าโน้นก็จะเป็น ด่าน อำเภอแม่สายนะครับ ด่าน ที่จะข้ามไปข้ามมานะครับระหว่างไทยกับพม่านะครับ เป็นชายแดนแล้วครับภูเขาที่เห็นอยู่ไกลๆนั่นก็เป็นพม่านะครับเป็นของพม่านะครับ นะครับภูเขา ไกลๆนั่นเป็นของพม่านะ นี่ก็ตัว อำเภอแม่สายเลยนะครับ เลยไฟแดงไปหน่อยก็จะเป็นโรงแรมปิยพรเพลสนะครับ ตรงข้ามก็จะเป็นธนาคารกรุงเทพนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปกลับรถตรงโน้นแหละครับตรง ด่านแม่สายโน้นแหละครับ เลยแม่สายไปที่ติดแม่สายก็จะเป็นจังหวัดท่าขี้เหล็กนะครับของประเทศพม่านะครับ แม่สายของไทยนะครับเป็นอำเภอแต่ฝั่งโน้นเขาเป็นจังหวัดนะครับจังหวัดท่าขี้เหล็กนะครับของพม่า นี่ครับบรรยากาศสองข้างทางครับ เริ่มมีการตั้งร้านค้านะครับขายของนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งผัดไทย นี่ครับ เราจะไปกลับ เราจะไปกลับรถตรงโน้นนะครับตรงด่านโน้นนะ ตรงด่านเลยนะครับ สมัยก่อนนี่คึกคืนนะครับคึกคืนกว่านี้ครับ ตอนที่มีนักท่องเที่ยวนะครับ มีร้านขายของข้างทางเต็มทุกวันนี้ก็คงจะ ไม่อนุญาตให้ขายมั้งครับ ซ้ายมือนี่ก็จะเป็นสถานีตำรวจนะครับ อำเภอแม่สาย แล้วก็เลยไปหน่อยก็จะเป็นตลาดนะครับ ขึ้นตรงนี้ครับก็จะไป วัดพระธาตุดอยเบานะครับแล้วก็ไปวัด ดอยผาจมนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับตรงนี้ นี่ครับ นี่ก็บรรยากาศนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นด่านพรมแดนครับ เราก็จะ กลับรถตรงนี้เลยนะครับ กลับรถตรงนี้เลย นี่ครับกลับตรงนี้ตรงด่านนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าโรงแรมวังทองนะครับ นี่ก็จะเป็นถนนอีกฝั่งหนึ่งครับ ของแม่สายนะครับ มีร้านค้าขายเต็มเลยครับ ขนมจีบ อันนี้ขาย ผลไม้นะครับ บรรยากาศสองข้างทางครับ ชมไปเพลินๆครับเพื่อนๆ ครับ ก็เริ่มจะมีการมาตั้งแผง ขายของกันแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาแล้วมีโอกาสผมก็จะมารีวิวสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอแม่สายให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ วันนี้ ก็ขอรีวิวนะครับถนนหนทางนะครับสองข้างทาง ของตัวอำเภอแม่สายนะครับว่ามันเป็นยังไงให้เพื่อนๆดูไปก่อนนะครับ ถ้ามีโอกาสจะมารีวิวสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน อำเภอแม่สายนี่ก็เป็นอำเภอใหญ่นะ ใหญ่มาก มีโลตัสมีแมคโครนะครับ ที่เป็นห้างสรรพสินค้านะครับ นี่ครับ รถก็ดูคึกคักดีครับ ยามค่ำคืนเนี่ย ตอนค่ำๆนี่นะไม่ใช่ยามค่ำคืนตอนค่ำๆนะครับ เวลาก็ประมาณห้าโมงครึ่งครับตอนนี้ครับ ข้างหน้านั้นก็จะเป็นโรงแรมอะไรนะ โรงแรมยูนนานนะครับ ข้างหน้านี้ โรงแรมยูนนาน ตอนนี้เราก็ หันหลังให้กับตัวอำเภอแม่สายแล้วนะครับ จะเดินทาง ไปยัง ตัวจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็จะเห็นวิวภูเขา ดอยนางนอนครับ เห็นวิวเลยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็ถ้าเป็นตรงไปก็จะเป็น ไปเชียงรายนะครับ ถ้าซ้ายนะครับ แยกซ้ายตรงไฟแดงก็จะไป อำเภอเชียงแสน ไปเชียงของ ไปเวียงแก่นนะครับ เราตรงไปครับ ตรงไป นี่ครับ โรงแรม แปลกๆนะครับ เป็นโรงแรมเบิร์ดนะครับ ที่อยู่ ฝั่งซ้ายนะครับ ไม่ มันก็ไม่แปลกกับว่าเขาทำอะไรด้านหน้านะครับ เป็นรูปปั้น ของเทวดา ของทางฝรั่งครับ ก็ปั้นไว้ ก็ดูแปลกตาดีครับ แต่ข้างในก็ดูหรูหรานะครับ โรงแรมเบิร์ดนะครับ ราคาก็ไม่แพงครับ ไม่เกินห้าร้อยครับ ต่อคืน จะอยู่ติด สี่แยกไฟแดง ตรงนี้พอดีนะครับ ครับ ถ้าเราตรงไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันปตทนะครับ แม่สายมีปั๊มน้ำมัน แม่สายนี่มีปั๊มน้ำมันปตทนะครับ ปั๊มเดียวนะฮะ ปั๊มเดียว แม่จันสามสิบเอ็ดกิโล เชียงรายห้าสิบเก้ากิโลครับ แม่สายห่างจากเชียงรายประมาณ หกสิบกิโลพอดี นะครับไม่ขาดไม่เกิน นะครับ บรรยากาศกำลังดีเลยครับ แดดตอนเย็นๆนะครับ ทางนอกเมืองนี้ก็จะมีห้างสรรพสินค้าคือแมคโครแล้วก็โลตัสนะครับ แล้วก็สถานีขนส่งก็อยู่ นอกเมืองมาเนี่ยครับ ชมกันไปยาวๆครับเพื่อนๆทำความรู้จักถนน อำเภอแม่สายนะครับ เขาก็จัดได้สวยงามดีนะครับนะครับ ฝั่งขวามือนี่ก็จะเป็นโลตัสนะครับ แล้วก็สถานีขนส่งก็จะอยู่ฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นแมคโครนะครับ แมคโครกับ โลตัสเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับ นี่ครับ นี่ ฝั่งซ้ายคือแมคโครนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็น Global House นะครับ เลยไฟแดงไปหน่อยนะครับ นะครับ โอเค ไฟเขียวพอดีนะครับ ครับก็คงจะขอจบคลิปนะครับ แนะนำ ถนนในตัวอำเภอแม่สายไว้เพียงเท่านี้นะครับ อ่าแล้วเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้กับช่อง MR.DRIVER นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับ กับภาพบรรยากาศ ถนนอำเภอแม่สายนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าสู่ ตัวจังหวัดเชียงรายครับ ไปกันครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม